เปิดไฟให้หน่อย เปิดเสียง
ยังต้องพึ่งยาหมอแผนโบราณอยู่
อันนี้คือวัณโรคเหรอ
ช่วงหนึ่งแค่เดียวกันค่ะ
แล้วทำไมพึ่งยาหมอโบราณไม่เข้าใจ
เนี่ยนี่คือเป็นปัญหาที่ผู้ป่วยกำลังแบบฟังคำแนะนำจากชาวบ้านบอกว่าถ้าเป็นป่วยมะเร็ง
ฮะ
รักษาหมอรักษาไปแต่ต้องกินยาแผนโบราณนี้ด้วย
แผนนี้สำหรับรักษาอะไร
ก็เขารักษาผู้ป่วยมะเร็งโดยเฉพาะ
รักษาวัณโรค เอารักษามะเร็ง
ค่ะทีนี้ก็เราก็
อันนี้ก็
ไม่รู้จะแนะนำผู้ป่วยยังไงนะคะอาจารย์เพราะว่าช่วงหนึ่ง
ผมก็ไม่รู้อะ
<laughs> คืองี้ขออนุญาตค่ะเพราะว่าช่วงหนึ่งเราเคยบอกว่าลองงดกินยาแผนโบราณก่อนหันมารักษาทางแพทย์ปัจจุบันเพื่อทีนี้หายก่อน
ก็โอเค ฮะ
ทีนี้พองดเขาบอกเขากินข้าวไม่ได้น้ำหนักเริ่มลดลงอีก
ครับ
ก็อยากเรียนปรึกษาคุณหมอนะคะว่าจะแนะนำผู้ป่วยอย่างนี้ยังไงคะ
ก็ <laughs> กับทัศนคติทางไหนครับตอนนี้
ถาม ค่ะสอบถามระยะที่3-4มีอาการอะไรบ่งชี้คะ
ข้างหลัง อ๋อก็ได้ทุกเรื่องเลยครับไอเป็นเลือดเหนื่อย เจ็บหน้าอกนะฮะ แล้วก็ มีไข้ขึ้นเป็นแบบนิวโมเนียนะ หรืออะไรกันหรือ กดไปกระจายไปที่กระดูกหักเจ็บกระดูกอะไรเงี้ยครับ นะหรืออะไรอะเจ็บหลังเจ็บหลังเจ็บหลัง หมอคนหนึ่งตีกอล์ฟ แล้วก็เป็นหมอกระดูกเองอะ ตีกอล์ฟก็นึกว่าเจ็บหลัง เนาะ เจ็บหลังก็นึกว่าตีกอล์ฟแล้วเจ็บ3 เดือนยังไม่หายก็เลยไปเอ็กซเรย์เจอก้อนเท่าเนี่ย นะตัวเองเป็นหมอกระดูก นะ ก็เป็นระยะสุดท้าย
คุณหมอคะอ๋อ
ควันธูปทำให้เป็นมะเร็งไหมคะ
อะไรนะ
ควันธูปค่ะ
ควันธูปทำให้เป็นมะเร็งไหมไม่ทราบครับ นะไม่ทราบก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าถ้าจะบอกให้ ว่าจริงไหมเนี่ยก็ต้องมีการวิจัย แล้วก็เอาคนแบ่งเป็น2กลุ่ม
สุข
กลุ่มหนึ่งลมควันธูปกลุ่มหนึ่งไม่ลม แล้วเสร็จแล้วก็ต้องเช็คว่านานกี่ปีก็ลมไปเรื่อย2กลุ่ม 30-40 ปีปรากฏว่าหมอสว่างตายก่อน วิจัยยังไม่เสร็จเลย <laughs> อันนี้คำตอบคือไม่ทราบจริง
คุณหมอคะในกรณีที่
ๆอยู่ตรงไหนเสียงอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ทางนี้ค่ะ <laughs> พบมะเร็งในผู้หญิงที่ไม่ได้สูบบุหรี่เยอะอะค่ะพอจะมีข้อสันนิษฐานไหมคะว่าเกิดมาจากอะไร
หมายถึงว่าเราใช้แค่หลักระบาดวิทยาครับก็คือเราใช้โทรศัพท์ถามเลยว่า ตัวเขาทำงานอะไรนะครับแล้วก็ที่บ้านมีคนสูบบุหรี่ไหมนะครับก็พบว่าในประเทศไทยที่เราศึกษาจากโรงพยาบาลศูนย์มะเร็งกรุงเทพเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่แล้ว ไม่สามีก็ คุณพ่อนะครับสูบบุหรี่ตั้งแต่เด็กนะฮะ มีอยู่3คนเท่านั้นเองที่เป็นสาวโรงงาน ได้แล้วจ้ะปิดได้เลยครับโทษ เพราะฉะนั้นเราเข้าสถิติก็พบว่ามันมีนัยสำคัญทางสถิติว่า น่าจะเกี่ยวกับบุหรี่ที่สูบในครอบครัวเขานะฮะ ซึ่ง อันนี้นี่ก็ทางการประชุมปลายปีนี้ของยุโรปเขารับ paper นี้ไป present แล้วนะครับแปลว่าเขาก็สนใจมากว่ามันจะต้องมีการ ในโลกนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเอาไว้ใช้รณรงค์การ ไม่สูบบุหรี่ในครอบครัวเหมือนกันนะครับ
อาจารย์คะการเจาะเลือดแบบ CEA เนี่ยค่ะสามารถเจอมะเร็ง stage ไหนอะคะต่ำสุด stage 1ได้ไหมคะหรือว่า 0.5
โอ้นี่เป็นคำถามที่ดีมากเลย stage ท้ายๆนี่เจอแน่ stage หนึ่งนี่ไม่แน่ใจครับนะฮะ อาจจะยังไม่ขึ้น นะ ครับมีสุภาพบุรุษบ้างละ
ขอรบกวนถามครับ คือพอดีเป็นเคสตัวเองนะครับผมก็พอดีเคยตรวจเจอ AFP ซึ่งตอนนี้มันเป็นปกติแล้ว แล้วก็ตอนนี้
AFP AFP คืออะไร AFB หรือ AFP
Alpha fetoprotein นะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมคือรักษาอยู่นะครับ
Alpha fetoprotein
คือ follow up ทุก 3 เดือน แต่ว่า คือมีตรวจCA 19-9อะครับ ปัจจุบัน
CEA
อยู่
CEA
CA 19-9 คือมันเป็นค่ามะเร็งใช่ใช่ครับ
RC RCA
ตอนนี้อยู่ประมาณ 50 แต่ว่าคือช่วงที่รักษามามันจะไหลลงเรื่อยๆครับเขาว่าประมาณ 50 นี่มันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ภาวะเสี่ยงพอสมควรหรือเปล่าครับ อยากจะเรียนถามดู
Normal เท่าไหร่อะ normal range ของคุณเท่าไหร่ upper limit ของ lab
ตอนแรกเนี่ย
ไม่ใช่ค่า normal อยู่เท่าไหร่
ครับ ค่า normal เหรอครับ CA มันแค่ผม
อาจารย์ชนวัฒน์อยู่ป่ะอาจารย์ชนวัฒน์ไม่อยู่
ไม่มั่นใจประมาณ ไม่ถึง 10มั้งครับ
เดี๋ยวเอาไว้ถามอาจารย์ชนวัฒน์อีกทีนะ
ได้ครับได้ครับ
เดินไปไหนละ
พอดีตอนนี้เมื่อเมษาครับ ผมประมาณ 50 จุดกว่า
เดี๋ยวเชิญอาจารย์ชนวัฒน์เข้ามาหน่อยจ้ะ อันนี้จะเชี่ยวชาญกว่าผมเดี๋ยวเก็บคำถามนี้อีกทีได้ไหมครับ
ได้ครับ ครับผมครับ
มีคนอื่นอีกไหมครับ มี
การเอ็กซเรย์ปอดในโปรแกรมตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยสามารถจะพบระยะที่ 0.5 ไหมครับ
ไม่สามารถครับทวนคำถามนะฮะ เอ็กซเรย์ปอดประจำปีจะสามารถเจอ 0.5 ไหมไม่เจอครับ นะก็คือถ้าเมื่อไหร่เอ็กซเรย์ปอดเจอก้อนปุ๊บเนี่ยเป็นอย่างน้อยหนึ่งละ อย่างน้อยหนึ่งนะ 0.5 ต้องไปส่องกล้อง เราเห็นจากตัวฟลูออเรสเซนต์ นะฮะ PET scan เป็นคำถามที่ดีเนาะสงสัยต้องทำการวิจัย <laughs> ผมเก็บข้อมูลนะเป็น good question PET scan เป็นอันที่ดี แต่มันจะแพง ครับ
มีคำถามอีกไหมครับ เราพอจะมีเวลาอีกประมาณ 5 นาทีก่อนเบรกครับ
คำถามของคุณเดี๋ยวถามอาจารย์ชนวัฒน์รอบสองนะเพราะอาจารย์เขาจะเก่งกว่าผมในเรื่อง alpha fetoprotein ครับไม่มี
ถ้ายังไม่มีคำถามเดี๋ยวเราไปเบรกกันแล้วกลับเข้ามาดีไหมคะ
อาจารย์มโนถามว่า เซลล์มะเร็งปอดยังมีแบ่งเป็น small cell ชนิดเล็กกับเซลล์ชนิดใหญ่นะ non small cell นะก็คือไม่เล็กนะฮะ ชนิดเซลล์เล็กกับเซลล์ไม่เล็กเซลล์เล็กก็เอาไว้ให้คีโมเลย เซลล์ใหญ่ก็คือเอาไว้ว่ามีโอกาสที่จะตัดปอดได้ ก็คือ lobectomy ตัดผ่าตัดได้นั่นเองนะครับนั่นคือวิธีแบ่ง นะแล้วก็เคมีก็ไม่เหมือนกันในการจะให้ นะครับ มีอีกหนึ่งคำถามครับ
สงสัยหน่อยคำถามนี้นะอาจารย์ มีญาติอยู่สูบบุหรี่จัด แล้วก็แต่ไม่ได้เป็นมะเร็งอ่ะแบบว่าปอดไม่มีเหลือสองข้าง ต้องใช้ถังออกซิเจนนะคะช่วยในการหายใจตอนนี้ยังอยู่ใช้มา2 ปีแล้วค่ะ ตอนนี้แบบปอดไม่เหลือแล้วทั้งสองข้างเพราะสูบบุหรี่จัดนะคะตอนนี้มีโอกาสเป็นมะเร็งไหมคะ ถามดู
ผมทวนคำถามก็คือสูบบุหรี่จัดแล้วก็ตอนนี้เป็นถุงลมโป่งพองนั่นเองอะนะแล้วก็ใช้ออกซิเจนที่บ้าน2 ปีแล้ว คำถามที่กังวลก็คือจะเป็นมะเร็งไหม เขา ตัวพันธุกรรมเนี่ยเขาเลือกที่จะเป็นถุงลมโป่งพองมากกว่ามะเร็ง นะแต่ว่าก็ร้ายแรงใกล้เคียงกัน นะไปไหนก็ลำบากครับนะ ปัจจุบัน มีเหมือนกันมีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ถุงลมโป่งพองมาปรากฏก่อน นั่นเองนะ ไม่รู้ใครยังสูบอยู่ป่ะ
อาจารย์คะถ้ามีคนสมาชิกในครอบครัวค่ะที่ตายเสียชีวิตจากมะเร็งปอดนะคะแม้ว่าได้รับการรักษาที่ดีมีฐานะที่ดีเนี่ยคนในครอบครัวควรจะตรวจแบบพิเศษนี้ไหมคะ
ก็เป็นอีก
ทั้งภรรยาลูกเงี้ย
อันหนึ่ง ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่อยู่ใน guideline เนี่ยนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องคิดเอาเองว่า เนื่องจากว่า มันเวลาเราซักประวัติเนี่ย ประวัติอันนึงจะถามว่าพอมีก้อนอยู่เราไม่แน่ใจว่าเป็นวัณโรคหรือเป็นมะเร็งเราจะถามว่าครอบครัวท่านมีใครเป็นวัณโรคไหมเพราะวัณโรคเนี่ย เป็นอันที่ติดต่อได้ถูกไหมครับก็ทำให้โอกาสที่จะก้อนนั้นเป็นวัณโรคได้ ขณะเดียวกันคำถามอีกอันหนึ่งก็คือว่า ครอบครัวท่านมีใครเป็นมะเร็งด้วยไหมในมะเร็งปอดนะครับเพราะว่ามันเป็นเรียกว่าอองโคจีนก็คือ มันมีพันธุกรรมของมะเร็งนั่นเองสามารถที่จะเป็นได้ นะฮะ รู้จักแองเจลิน่าไหม รู้จักหมดเลยนะทำไมไอจังเอ๊ะทำไมเขาตัดปอดเอ๊ะตัดสองข้างนะ ทำไมเขาตัดไปเลยอะ ใครนะ แล้วใครในครอบครัวใครเป็น นั่นน่ะก็มีเขาก็คิดแล้วว่าเขามีโอกาส เนาะ คำถามคือคนไม่มีปอดใช่ไหมมีชีวิตได้ไหมปอดข้างเดียวได้ครับ ปอดมีไว้ในการซัก แลกเปลี่ยนออกซิเจนจำเป็นต้องมีอย่างน้อยครึ่งหนึ่งข้างเดียว นะอวัยวะเช่นไตเราสามารถให้ลูกได้ข้างหนึ่งแล้วตัวเองยังมีอยู่ได้ปอดก็เหมือนกันนะครับทหารถูกยิง นะภาคใต้ระเบิดตัดปอดได้หนึ่งข้างครับอยู่ได้นะแต่สองข้างอยู่ไม่ได้นะ ต้องอย่างน้อยข้างหนึ่ง
เอาละครับคิดว่าน่าจะสมควรแก่เวลานะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับเดี๋ยว เราในช่วงต่อไปนะครับก็จะมีท่านอาจารย์พันเอกนายแพทย์ธนวัฒน์นะครับยังอยู่กับเราในเรื่องนี้นะครับต่อยอดจาก อาจารย์สว่างนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ขอบคุณนะครับ
ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์สว่างแสงหิรัญวัฒนาครับ
โอเค หวังว่าคงจะได้ประโยชน์นะครับ